สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเคยแนะนำเทคนิคการตัดหนังในส่วนของเล็บมือไปแล้ว คลิปนี้เราจะมาแนะนำการตัดหนังในส่วนของเล็บเท้ากันนะคะ อุปกรณ์หลักที่ใช้ก็เหมือนกับการทำมือเลยค่ะ มีกรรไกรตัดหนังที่ดูหนังที่มีสองหัวแบบนี้นะคะ ที่ดูหนังเราจะใช้ด้านนี้เป็นหลักค่ะ ส่วนการจับกรรไกรก็เหมือนกับตอนที่เราทำมือเลยนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเท้าลูกค้า เราจะใช้ที่ดูหนังปลายแหลม ดันด้านข้าง โคนขอบเล็บค่ะ เพื่อให้หนังชี้ฟูขึ้นมา เพื่อที่เราจะได้ตัดหนังได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ดันไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกนิ้ว ต่อมาเราจะใช้กรรไกรตัดหนังนะคะ ค่อยๆเล็มจากด้านข้างนะคะ เราจะใช้นิ้วมือเราสัมผัสตรงขอบข้างเล็บของลูกค้านะคะ ว่ามีหนังแข็งแค่ไหนค่ะ และส่วนโคนเล็บนะคะ เราต้องค่อยๆตัดนะคะ เพราะว่า บางครั้งลูกค้าส่วนใหญ่จะมีโคนเล็บที่ค่อนข้างบาง หนังบาง เวลาตัดต้องระวังนะคะ บางคนก็ไม่จำเป็นต้องตัด ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นผิวที่บางๆ และใช้กรรไกรเล็มด้านข้างไปเรื่อยๆนะคะ เล็มส่วนเกินออกให้หมดค่ะ การตัดหนังด้านบนขอบขอบหนังนะคะ เพื่อที่จะได้ทาสีออกมาสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการทำความสะอาดโดยการใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดนะคะ เช็ดเก็บฝุ่นเก็บรายละเอียด เสร็จแล้วใช้บัฟละเอียดค่ะ ปัดหน้าเล็บของลูกค้า เสร็จแล้วก็ใช้สำลีเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะได้เล็บที่สวยงาม มีร่องเล็บในการทาสีที่สวยงามได้ค่ะ สำหรับช่างเล็บมือใหม่ หรือผู้ที่อยากฝึกตัดหนัง สามารถคลิกดูเทคนิคการจำกรรไกรและการฝึกใช้กรรไกรตัดหนัง ได้ที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ